ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดโคกป่าแพง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน โดยการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ภายใต้ ทู เค ทู พี Smart Model โรงเรียนวัดโคกป่าแพง จึงได้รับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น สอง ปีต่อเนื่อง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โดยการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ตามสถานศึกษากำหนด ครูมีเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย พร้อมทั้งมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ซึ่งเกิดจากผู้บริหารให้การนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ซึ่งมีผลการประเมินคุณภาพมาตรฐานสถานศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ตามภาระหน้าที่การบริหารงานภายในสถานศึกษา สี่ ฝ่าย อีกทั้งจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มกำลัง ส่งผลโดยตรงต่อนักเรียนในทุกด้าน เช่น นักเรียนได้รับทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจำนวน แปดสิบห้า ราย ดำเนินการผ่านโครงการ Zero Dropout ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยครูประจำชั้นรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านการคัดกรองตามระบบและขั้นตอนของ Hero o b e Care ส่งผลให้ครูและสถานศึกษาได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จากนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยปฏิบัติงานตามรูปแบบการบริหารจัดการ ทู เค ทู พี Smart Model เกิดการเปลี่ยนแปลงและได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เช่น นักเรียนได้รับรางวัลภาพยนตร์สั้น ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต สาม ปีต่อเนื่อง ได้รับการคัดเลือกสภาต้นแบบ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต สอง นอกจากนี้ สถานศึกษายังได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการเป็นแบบอย่างที่ดีของการนำตนเอง อีกทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูมีการปฏิบัติหน้าที่และพัฒนาตนเองอย่างมืออาชีพ อาทิ ได้รับการคัดเลือกครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการส่งเสริมการอ่าน การเขียน คิดเลขเป็น เน้นลายมือ ในระดับยอดเยี่ยม และระดับดี ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับประถมวัย ในระดับดีเลิศ และระดับดี สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาความรู้และจัดระบบการบริการในสถานศึกษาอย่างสะดวกและรวดเร็ว ได้รับการสนับสนุนและระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากเครือข่าย อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบลกบิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรี คณะกรรมการสถานศึกษา ค่ายเยาวชนสร้างชาติ สถาบันการสร้างชาติ สกสช ทัณฑสถานกบินทร์บุรี สำนักงานตำรวจภูธรกบินทร์บุรี มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย บริษัทเวสเทิร์นดิจิทัล สตอเรจเทคโนโลยี ประเทศไทยจำกัด ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้นำความรู้ ทักษะการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ นักเรียนได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาเบื้องต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน อาทิ ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระบบคลังสื่อ เทคโนโลยีดิจิทัล ประเภทผู้สร้างและผู้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง จำนวน เจ็ด คน ได้รับการคัดเลือกวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน พิซซ่า จำนวน สี่ คน ทั้งนี้ ผู้ประเมินมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สู่รางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการการศึกษาระดับประถมวัย ระดับยอดเยี่ยม จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ภายใต้โมเดล ทู เค ทู พี ส่งผลให้โรงเรียนวัดโคกป่าแพง ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับคะแนน เก้าสิบเก้าจุดเก้าสาม ผ่านระดับยอดเยี่ยม ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่หนึ่ง การประกันคุณภาพด้านการอ่าน การเขียน คิดเลขเป็น เน้นลายมือ ของนักเรียนโรงเรียนวัดโคกป่าแพง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนระดับประถมวัยร้อยละเก้าสิบ มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ตามเกณฑ์ค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนโรงเรียนวัดโคกป่าแพงร้อยละแปดสิบ สามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น เน้นลายมือ ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ประเด็นท้าทายที่สอง ยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยการพัฒนาครูให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากประเด็นท้าทายดังกล่าว ได้ริเริ่มพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งพัฒนาครูให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการอบรม การศึกษาดูงาน และการเผยแพร่ผลงาน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งมีผลการทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มจำนวน หนึ่ง คน อีกทั้งนักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป เกิดเป็นสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แก่นักเรียนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ความสามารถในการใช้ชีวิต ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ความสามารถในการคิด และความสามารถในการสื่อสาร ซึ่งมีผลการประเมินร้อยละ แปดสิบสามจุดสองห้า จากการดำเนินการพัฒนางานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการประเมินการพัฒนางาน พี เอ ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ